คิดแล้วทำ อำพร ยูทูป
สวัสดีครับ นี่คือนวัตกรรมเกษตรของเราครับ จากการบินโดรนเกษตรจากม้าสีหมอกครับ เราใช้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ คือแช่ท่อนพันธุ์นะครับ ไม่ได้แช่ครับแค่จุ่มแล้วขึ้น แล้วก็ปลูกเลยครับ อันนี้เดือนครึ่งครับ นี่คือความสมบูรณ์นะครับ เป็นแปลงสาธิตเราปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้เราไปไร่หนึ่ง12 ตันครับ ช่วงฝนตกหนักๆ ไม่มีเน่าครับ นี่คือข้อดีของสารของเราครับ แปลงรวมๆครับ เกี่ยวใกล้เสร็จแล้วกำลังจะขึ้น นักเป็นรูปหล่อเราครับ ขึ้นแล้วครับ วันนี้เราดูผลงานของเรานะครับ แปลงนี้ วันที่ 28 ครบ 3 เดือน แต่เรามาบินก่อนนะครับ เพราะอากาศมันแรงมากนะครับ ครับ โอเคของผู้นำเราครับท่านผู้ใหญ่ปอยครับ โอเคครับ เก็บมุมเลยลูกเก็บมุมเลยครับดูการเจริญเติบโตของหัวครับ แตกระแหง แยะนะฮะนี่ขนาดมันเล็กๆเรานะครับ ต้นขนาดนี้ ครับ สวัสดีครับ ครับ เรามาลุ้นกันครับ <laughs> แปลงที่2แปลงตัวอย่างของเราครับใช้ตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์ครับสารเร่งรากครับ ดูจะเป็นยังไงครับ หัวขาดเลยลุง โอเคครับเอาดินออกนิดนึง โอ้โห เยี่ยมครับ ยกไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ขอดินออกหน่อยลุงครับ เดี๋ยวเราไปชั่งกัน
ข้างๆมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
กำลังขยาย
มีลูกเล็ก
กำลังขยาย แค่8 เดือนเองเนาะ8 เดือนเต็ม วันที่21ครบ8 เดือน ครับของเรานะครับวันที่21ครบ8 เดือนครับ จะไว้10 เดือน ตรงนี้ ครับ อัน หัวนี้มั่งหัก ครับ โอเคครับ ใหญ่มาก ครับนี่ครับ จากม้าสีหมอกครับ ศูนย์เรียนรู้บ้านทหารม้าค่ายอดิศรครับ นำโดย ท่านด็อกเตอร์ ใหญ่ของเราครับ ท่านชำนาญสุวรรณพานิชครับขอบคุณท่านมาก
ไปด้วยนะ มีดมาก็ไม่บอกมา
ครับ
มา
มีดมาเนี่ย
แล้วจะดูนะให้จะดี
ครับผมโอ้โหครับ เยี่ยมครับลุงไทยตรงนั้นด้วยนั่งก่อนเอารูปคู่หน่อย ลุงนั่งลงลุงนั่งลงนิดนึง ป้าด้วยเจ้าของสวนนี่ครับคุณลุงรูปหล่อเราแม่บ้านท่าน นั่ง <laughs> สวัสดีครับวันนี้วันที่21 ธันวานะครับ เรามาดูแปลง สาธิตของเราที่ใช้โดรน พ่นครบ4 ครั้งครับจากสารม้าสีหมอกครับวันนี้เราขุดนะครับ ดูภาพรวมของแปลงที่เราขุดแล้วครับ เราใช้ตั้งแต่ แช่ท่อนพันธุ์นะครับน้ำยาเร่งรากเราครับหัวจะดกมากครับ นี่ภาพรวมของแปลงนะครับ ใหญ่มาก นะครับ น้องเราวันนี้ก็ ขุดกันก็จะได้3 เที่ยว นะครับ ได้3 เที่ยว เราใช้ตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์ อายุ2 เดือนเราฉีดพ่นทางใบ4 เดือนฉีดพ่นทางใบ6 เดือนเราเพิ่มแป้งขยายหัว8 เดือนเราเพิ่มแป้ง9 เดือนเราขุดครับมันตรงนี้อายุ9 เดือนครับ หัวใหญ่มาก ครับ ทำครบสูตรครับ นี่ทำครบสูตรแป้งเมื่อวานที่เราวัดครับ27ครับ ครับ นี่ครับวันนี้ผลงานเราที่ช่าง นะครับกอหนึ่ง20 โลกอหนึ่ง17 กิโล ครับ นี่รวมๆทั้งแปลงนะครับ ก็ตีค่าเฉลี่ยก็กอหนึ่ง15 กิโล นะครับ ทางร่อง นะครับซ้ายฝาอันนู้นก็ขึ้นมาหน่อยเดียวก็เต็มคันแล้วครับ2คันรออยู่ครับรถที่เราขึ้นกัน ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมี10ล้อพ่วงเข้ามาถึงในไร่ครับตอนนี้เราก็เตรียมมาแล้วครับ3พ่วง ในเนื้อที่ของพี่ชวนกี่ไร่พี่ทั้งหมด
ตรงนี้ประมาณ100 กว่าไร่
100 ฝาไร่ครับก็
ปลูกอยู่ประมาณ50
ครั้งต่อไปเราจะเอารถพ่วงเข้ามาบริการพี่เขาถึงในไร่ ครับแล้วเราไม่ต้องแบก ใช้ตัว ขึ้นลิฟต์ขึ้นมันเลยครับเพื่อ ลดแรงความสะดวกตั้งแต่ในไร่บริการตั้งแต่ในไร่เราบริการตั้งแต่โดรนบินเกษตรบริการเรื่องสารอินทรีย์นะครับมาเพิ่มผลผลิตให้กับท่าน ครับทุกที่ครับที่ใช้บริการเราโทรมาหา เจ้าของไร่ได้ครับ โทรหาพี่ชวนได้เลยว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผลเป็นยังไงหลังจากที่ใช้สารม้าสีหมอกเราแล้วครับ เยี่ยมครับพี่ขอบคุณมากครับติดตามเราได้ที่ช่องอำพร ยูทูบนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอีกหนึ่งชิ้นผลงาน ของอำพร ยูทูบนะครับที่ม้าสีหมอกได้สั่งท่าน ส่งมาให้บริการพี่น้องชาวไร่มัน นะครับ เยี่ยมมาก ครับเยี่ยมมากครับพี่ สวัสดีครับ วันนี้เครื่อง ขึ้นมันของเราครับ มาถึงแล้วนะครับแล้วเราก็ได้บริการของลูกไร่เราแล้วนะครับ วันนี้ผลงานของเรายอดเยี่ยมครับลดแรงการใช้น้ำหนักเดี๋ยวตอนเย็นเรามากลับมาแล้วก็ นะครับสู่การพัฒนาต่อ ปรับปรุงแก้ไข พัฒนาส่งเสริมนะครับให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง นะครับวันนี้มันเราหัวใหญ่มาก แป้งเยอะมากนะครับเราต้องเข้าไร่โดยใช้10ล้อขนนะครับในเรื่องของนวัตกรรมเกษตรของเราครับดินเราไม่มีติด นะครับตั้งแต่ในไร่นะครับ นี่คือผลงานของเราครับ จาก พี่อำพรช่องอำพร ยูทูบและช่องอีสาน YouTube ครับนี่ผลงานเราติดต่อเราได้ที่นั่น นะครับหลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วนี่คือลาน นี่คือสมาชิกเรา นะครับ อันนี้เป็นพ่วงลากอันนี้คือในลานที่เราเป็นจุดรับซื้อนั่นจะเป็นเครื่องร่อน ดินนะครับ มันเรามาส่งที่ลานนะครับเราก็จะคัดดิน ออกเป็นหัววันนี้เราเก็บลานเราเรียบร้อยทำความสะอาดนะครับ ทุกเย็นมันเราจะไม่มีตกค้างนะครับเราส่งเข้าลานลงแป้งเลยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศของเราวันนี้ นะครับ นี่ครับเราจะมีพ่วงลูก ไปกับ10 ล้อของเราเข้าในไร่นะครับ นั่นคือการบริการ สำเร็จ ทุกรูปแบบดังที่เราตั้งปณิธาน ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมัน ติดต่อเราได้ที่ช่องอัมพร YouTube และช่องอีสาน YouTube ครับเชิญพบกับนวัตกรรมใหม่จากม้าซีมอต่อไปครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งครับในการขึ้นมันนะครับ จากอัมพร YouTube นะครับที่ท่านบริการม้าสีหมอกครับครบวงจรครับ วันนี้เราก็พัดดินตั้งแต่ในไร่ครับ เราไม่ได้สับบนรถอีกแล้วนะครับ พี่น้องเราชาวไร่นะครับวันนี้ม้าสีหมอกบริการเอา10 ล้อมาถึงที่ ตั้งแต่ในไร่เลยนะครับ ทีนี้เรายกรางมันมาไว้ในไร่ครับ เห็นครับนวัตกรรมใหม่จากเกษตรครบวงจรม้าสีหมอกครับติดตามเราได้ที่ช่องอัมพร ยูทูป นะครับ วันนี้เรายก จุดรับซื้อนะครับ มาบริการถึงในไร่นะครับจากม้าสีหมอกครับ เจ้าของไร่ดีใจครับที่เรามาบริการ โดรนบินเกษตร ของเราครบวงจรครับ รับขุดขนถึงที่ครับ ด้วยนวัตกรรมใหม่ของเราครับเกษตรครบวงจร จากม้าสีหมอกครับ
วันนี้นะคะวันที่ 12 ธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้เราไปเอามันสำปะหลังอินทรีย์เรียกว่าอินทรีย์เลยนะคะ เพราะว่า แปลงนี้นะคะเป็นแปลงตัวอย่างที่เราทำแบบครบสูตรนะคะ ก็คือเมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วเราใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะรองพื้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วเมื่ออายุ เมื่อตอนที่ก่อนปลูกนะคะเราก็จะท่อนพันธุ์นะคะ ด้วยสารอินทรีย์นะคะ เพื่อให้เขาแตกรากแล้วก็ป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วพออายุ 2 เดือนเราจะใช้โดรนบินนะคะ โดยผสมน้ำยาป้องกันแมลงเพลี้ยไฟลายแดงเนี่ยจะไม่ก้ำกายแปลงนี้เลยนะคะ เราจะพ่นเนี่ยปกติเราจะพ่น4 รอบ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันอันนี้อายุ 7 เดือน 20 วันนะคะ เราก็ไปสุ่มมาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก่อนนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์แป้งเขาเนี่ยค่ะตอนนี้ได้ 33% นะคะ ซึ่งเรายังเหลือ อีก1 รอบในการบิน เท่ากับว่า เราจะประหยัดต้นทุนไป1 รอบ หมายความว่าเปอร์เซ็นต์แป้งได้เราก็ไม่ต้องไปบินเพิ่มแล้วรอบที่4 เท่ากับแปลงนี้เราจะบินแค่3 รอบ แต่ถ้าเราไปสุ่มวัดแล้ว มันยังไม่ได้ ตามที่เราต้องการก็คือมันยังได้น้อยกว่า 25 หรือ 30 ซึ่งอันนี้มัน 33 ใช่ไหมเราก็สามารถไปบินเพิ่มได้อีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะขุดนะคะ เพราะว่านี่มัน 7 เดือน 20 วัน เท่ากับว่าผลลัพธ์ของเราที่เราทดสอบทดลองมานะคะ แปลงนี้เป็นแปลงตัวอย่างที่เราทำครบสูตรแล้วนะคะ สามารถประหยัดต้นทุนในการบินโดรนไปหนึ่งรอบนะคะ ได้เปอร์เซ็นต์แป้ง 33% ถือว่าผ่านเกณฑ์ที่เราทดสอบกันนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์โด่งมากๆนะคะ ที่อยู่ในทีมส่งเสริมของเราศาสตร์พระราชาตำราสร้างแผ่นดินนะคะ ก็เชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่จะปลูกมันอินทรีย์นะคะ กับเรามาเข้าร่วมโครงการกับเรา ตอนนี้เราเปิดรับสมัครนะคะ บุคคลทั่วไปที่จะเปิดใจทำมันอินทรีย์เพื่อเพิ่มรายได้นะคะ และลดต้นทุนนะคะ เรามีช่องทางการตลาดให้ครบเลยนะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับโอ้โหฝ่ายส่งเสริมพ่อค้าผู้รอรับซื้อออเดอร์โอ้โหสุดยอดครับสวัสดีครับ
คุณลุงมา
สวัสดีค่ะ รู้ในนามของบริษัท PK ธุรกิจเกษตรนะคะ เป็นฝ่ายการตลาดที่จะเอามัน ที่ส่งเสริมโดยม้าสีหมอกนะคะ โดยอาจารย์โด่งแล้วก็คุณนกนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมถึง โกดังเลย แล้วก็ไปที่ลานมันมาแล้วนะคะ วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า ในนวัตกรรมที่ทาง ม้าสีหมอกส่งเสริมนะคะ7 เดือน 20 วันใช่ไหมคะอาจารย์
จ้ะ
ได้แป้ง 32% นะคะ ได้แป้ง
33
33% ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
33% หัวนี้ต้นนี้นะคะ 14 กิโลใช่ไหมคะอาจารย์
14 กิโลจ้ะ
แต่ต้นนี้
20
20 กิโลนะคะ ก็
21กิโลถ้าเผื่อนี่ไปกิโลนึงหักออกไปคนน่าจะ 20
ค่ะ 20 กิโลก็คูณ 1,600 ต้น
ครับ
เพราะว่าเราปลูกเม็ดคูณเม็ดนะคะ
เมตรคูณเมตรครับ
ก็จะได้ประมาณ 32 ตัน เฉลี่ย 25 ตันก็รวยทั่วประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับ
รวยแล้ว
เกษตรกร ไม่เรียกว่าชาวไร่มันแล้วนะต่อไปจะเรียกว่าเสียไร่มันนะคะ
ครับ
ไร่อ้อยก็เขาก็เรียกเสียไร่อ้อยใช่ไหมคะอาจารย์ต่อไปนี้ใครที่ปลูกมันก็ต้องเรียกว่าเสียไร่มันนะคะ
ใช่ เสียอะไรมัน
อันนี้คือเห็นชัดๆวันนี้นะคะ ลุงรับซื้อให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันของเราเนี่ย เราซื้อตอนนี้เราก็ซื้อไม่พอขายนะคะของไทยเนี่ยไม่พอขาย ก็ ปลูกได้เลยนะคะปลูกได้เลยแล้วเราพร้อมที่จะส่งเสริมค่ะในนามของม้าสีหมอกแล้วก็ศาสตร์พระราชาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ช่วยชาตินะคะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่
เรา ค้ามันเนี่ยส่งออก
ใช่
100% เกือบ 100% นะคะ
ใช่
ก็มีโรงอาหารสัตว์ในไทยบ้างแล้วก็เอทานอลบ้างแต่ว่าเราส่งออกเนี่ยเราก็ได้เงินเข้าประเทศเราก็ได้ช่วยเหลือประเทศชาติได้อีกทางหนึ่งนะคะใครที่อยากรวย
ใช่ใช่ใช่ช่วยเหลือประเทศชาติครับ
ช่วยชาติด้วย ก็ปลูกมันด้วยม้าสีหมอกนะคะ ในนวัตกรรมของเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือทีมงานม้าสีหมอกนะคะศาสตร์พระราชาโดยผู้ใหญ่ปอยนะคะ ทีมงานผู้ใหญ่ปอย ส่งเสริมปลูกมัน อินทรีย์นะคะ30 ตันต่อไร่นะผู้ใหญ่เนาะได้ชัดๆแล้วใช่ไหมคะ
ได้เลยครับแล้ว
ค่ะอันนี้
ชัดเลย
ใช้ม้าสีหมอกและนวัตกรรมนะคะไม่ใช่ว่าใช้อันนี้แล้วก็ปลูกแบบไม่มีนวัตกรรมมันก็ไม่เต็มร้อยนะคะนี่วิธีการปลูกของเราก็คือว่าใช้แบบเม็ดคูณเม็ดค่ะ
เม็ด
แล้วก็
เม็ดคูณ
มีการ ใช้โดรนบินนะคะนี่เห็นไหมคะโดรนบินทุก
ตั้งแต่เริ่มทุก
ค่ะตั้งแต่ชุดท่อนพันธุ์นะคะชุดท่อนพันธุ์เราก็ใช้
ยา
ตัวไหนคะผู้ใหญ่ตัวไหนชุดท่อนพันธุ์ ตัวนี้ชุดต้นพันธุ์นะคะ
เนี่ย
แล้วก็ตัวนี้ก็หัวนะเพิ่มน้ำหนักนะคะในระยะเวลาหลังจาก
ผสมยา เพิ่มน้ำหนัก นี้
กี่เดือนขึ้นไป
สำคัญ
แล้วอันนี้นะคะสำคัญมาก
ใหญ่
กำจัดศัตรูพืชนะคะ
เชื้อไฟไรแดงที่ตั้งใจ
เพลี้ยไฟลายแดงนะคะไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะยุคนี้
เปลวไฟอะไรแดง
สมัยใหม่ไม่ใช้เคมีแล้วนะคะก็อยู่ได้ก็ทำได้32 ตันต่อไร่อินทรีย์ล้วนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้น นับจากนี้ไปนะคะวงการเกษตรไทยไม่ต้องใช้สารเคมีแล้วเพราะว่า ฆ่าคนทั้งเป็นนะคะสารเคมีเราจะไม่ใช้แล้ว
ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลา
ค่ะ ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาใช้วัตถุที่มีอยู่ธรรมชาติใช่ไหมคะพี่นก
ค่ะ
มาปรับปรุงเพื่อให้เป็นสารอินทรีย์ ไทย อาจารย์โด่งนะคะต้นแบบนะคะต้นแบบต้นคิดนะคะและพี่นกฝ่ายการตลาดของโครงการนะคะผู้ใหญ่ปอยฝ่ายไล่นะคะทีมงานนะคะ
ค่ะ
100% ค่ะ
สมาชิกที่ เข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ
แล้วก็ นับจากนี้ไปนะคะก็บอกแล้วว่าเป็น เสียไร่มันนะคะ ในโครงการของเราใครอยากเป็นเสียไร่มันนะคะ มาร่วม งานกับทีมงานของเรา ทีมงานผู้ใหญ่ปอยม้าสีหมอก รับรองโดยศาสตร์พระราชานะคะอันนี้เราพูดได้เต็มปากเราอยู่ในเครือข่ายของศาสตร์พระราชานะคะ
เราทำครบตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ทางไปจนถึงจุดรวบรวมเราจะมีจุดรวบรวมของ
นอกจากนั้นเรายังมีจุดรวบรวมของเรานะคะแล้วก็มีฝ่ายการตลาดคือลุงนะคะผู้รับซื้อ ไม่อั้นนะคะซื้อเพื่อส่งออกนะคะแล้วก็ มีจุดแปรรูปนะคะเราทำครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะคะท่านใดที่อยากเป็น สมาชิกกับเรา ไม่ต้องห่วงนะคะเราไม่ทิ้งท่านและเราจะรวยไปด้วยกันเนาะรวยรวย
รวยรวย
ด้วยด้วย
รวย
รวยรวยหมดยุคการเป็นทาสของสารเคมี
โอเค
โอเคค่ะ
ด้วยม้าสีหมอก
ครับ
ยอดค่ะ